หนึ่งของสำหรับผมนะผมว่าเรื่องนี้น่ารักสำหรับผมมากที่สุดอีกหนึ่งเรื่องสำหรับคุณแอนนะเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีน้องน้องมิวของผมนะมิวนิษฐาผมชอบมิวนิษฐามากนะอันนี้ฝากบอกคุณแอนไปบอกคุณแม่เขาด้วยนะ
อกเกือบหัก น้องมิวใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ชอบน้อง <laughs> เขาน่ารักเนอะ
เออแล้วไปบอกสามีเขาด้วยนะ น่ารักเนอะเคมีมันเข้ากันมากตอนนั้นแบบโอ้โห
ใช่เขาน่ารักมาก
ทั้งเพลงทั้งทั้ง
ได้ไปหมดเลย
คู่จิ้นนี่นะโอ้โหแบบเล่าเล่าเบื้องหลังเรื่องนี้ฟังหน่อยฮะ
คือตอนแรกที่สุดเรื่องเนี้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ผู้จัดหลายท่านนะอ่านแต่ว่าไม่ได้ทำมันก็เลยตกมาถึงแอนแอนก็เลยได้อ่านพอได้อ่านแอนก็ไปเสนอช่องคือคือคนบางคนเขาอ่านแล้วเขาเขาไม่ชอบไงเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องไม่ไม่ควรทำละครอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนบางอย่างของผู้จัดบางคนแอนก็รู้สึกว่าเป็นแอนแอนก็ไม่ทำมันแล้วแต่ว่าใครเห็นภาพไม่เห็นภาพ
อืม หมายความว่ายังไงครับคน อ๋อ ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่ไอ้อกเกือบหักมันโชคดีมันจะเป็นของเราอ่ะก็มันก็ผ่านมือคนมาเยอะไม่มีใครทำพอแอนมาทำเลยไปเสนอช่องช่องก็บอกไม่อยากให้ทำมาเรื่องนี้มันไม่มีอะไรแล้วมันเป็นเรื่องแบบ
ครับ
มาจีบกันทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเงี้ยดูอธิบายยากแอนก็ดื้อจะทำไง
อืม
ก็ทำปรากฏว่าแล้วจังหวะที่ทำอ่ะแอนชอบชีวิตในวัยเด็กที่เขาพี่น้องเขารักกันนะมันเป็นพี่น้องกันแล้วมันแล้วมันมาแอบจีบสามีตัวเองแล้วอยู่ประเทศพม่าอะไรคือมันความน่าสนใจมันเยอะมากแอนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแอนอยากทำแล้วแอนก็ไปพม่าจริง
นะ นะนะ เนอะ โอ้โห อ่า
แล้วก็แบบเห็น production เห็นอะไรในใจก็เลยเสนอช่องช่องก็แบบให้มาแบบเหมือนแบบรำคาญแอนนิดนึงอะนึกออกว่า <laughs> ไม่ได้อยากให้ทำอยากทำนักใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ให้ไปทำนี่แหละอะไรเงี้ยก็
<laughs> อยากทำนักใช่ไหมอะไรเงี้ยเหรอ อ่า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  ครับ
พอทำออกมากลายเป็นว่าอ้าว ดีซะงั้น
ดีมาก
โอ้โหดีดีมากดีเกินคาดตอนแอนทำแอนก็คิดว่าคนคงดูไม่เยอะหรอก <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องไม่มีอะไร
อืมอืม ครับ
โอ้ปรากฏบ้าบอคอแตกไปเลยอะดีมาก
แล้วบอกเห็นว่ายืดตอนจบไปอีกใช่ไหม
ไม่ได้ยืดค่ะคือด้วยความอ๋อคืออย่างนี้ค่ะคือดันตอนจบแอนจำรายละเอียดไม่ได้เหมือนตอนจบอะอยู่อยู่ในนิยายก็จบแบบห้วนๆไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าอา
เอ่อแอนก็คุยกับคนทำนิยายว่าทำไงดีอ่ะมันเหมือนแบบมันม้วนจบไปเร็วเกินอ่ะแอนขอต่อได้ไหมแอนก็ขออนุญาตเขาเขาก็เขาก็ให้อนุญาตและแอนก็ส่งโครงที่แอนคิดว่าจะเล่าต่อแต่นิยายไม่มี
ครับ อืม
พอส่งไปแล้วก็ขออนุญาตเขาว่าเขียนประมาณนี้ได้ไหมเขาโอเคเขาก็ช่วยแอนเกลาอะไรบางอย่างแต่ปรากฏพอแอนทำออกมาคนดูดันไม่ชอบสองตอนนี้ที่แอนที่แอนทำมันก็เป็นการเรียนรู้ของเรานะว่า
อ๋อ อ่า อืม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 
มันไม่ใช่รสชาติไม่ใช่ชีวิตที่คนดูไม่ต้องการให้แอนไปทำร้ายตัวละครเขาแอนไปเพิ่มอุปสรรคก้อนสุดท้าย
อ๋อเออใช่
ให้คู่นี้อีกไงแล้วเขาทนทนดูเห็นคู่นี้เจ็บปวดไม่ได้เขารักของเขา
ใช่
มันก็กลายเป็นแอนโดนถล่มถล่มถล่มเยอะมากอะไรเงี้ย
ในโซเชียลเนาะ
ในโซเชียลเยอะมากแต่คนก็ดูนะคะแต่ก็โดนด่าด้วย
ครับ ดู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 
ซึ่งเราก็เราก็เรียนรู้ไปแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของคนเขียนนิยายมันเป็นความผิดของแอนเอง